เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ การเล่นอัตโนมัติตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ เห็นไหมครับว่าหน้าจอเกมของเราเนี่ยมันจะเริ่มมืดแล้วครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับผมเห็นเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม OPPO ของเราเนี่ยถามถึงการใช้งานฟังก์ชัน Game Space ใน ColorOS เจ็ด ของมือถือ OPPO นั่นเองนะครับว่าการเรียกใช้งานฟังก์ชัน Game Space ในขณะที่เราเล่นเกมเนี่ยมันเรียกยังไงนะครับซึ่งมันจะต่างจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับแต่ก่อนอื่นนายตึ๋งหนืดขอทบทวนการตั้งค่าต่างๆในแอปพลิเคชัน Game Space ก่อนเลยนะครับโอเคเราก็เข้าไปเลยครับปึ๊บในแอป Game Space นะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาที่เราติดตั้งเกมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเป็นเกมยอดนิยมเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน Game Space โดยอัตโนมัติเลยนะครับ อย่างที่เราเห็นในตอนนี้ แต่ถ้าในกรณีที่บางเกมหรือว่าบางแอปเนี่ยไม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาใน Game Space นะครับ คุณผู้ชมสามารถกดเพิ่มเองได้นะครับ โดยคลิกเข้าไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับปึ๊บพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นการเพิ่มเกมหรือว่าเพิ่มแอปพลิเคชันที่คุณผู้ชมต้องการให้อยู่ใน Game Space นั่นเองนะครับ เราก็มาเลือกได้เลยว่าเราอยากเพิ่มแอปพลิเคชันไหนนะครับ สมมุติผมอยากเพิ่มแอป เอ ไอ เอส Pay นะครับ เราก็มาติ๊กเปิดที่ด้านหลังตัวแอปได้เลยครับปึ๊บแบบนี้นะครับ มันก็จะมี pop-up ถามขึ้นมาว่าเราต้องการเพิ่มแอปนี้ในพื้นที่เกมหรือไม่นะครับ เราก็กดเพิ่มได้เลยปึ๊บ เรียบร้อยครับ ย้อนกลับนะครับก็จะเห็นว่า เอ ไอ เอส Pay เนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาใน Game Space แล้วครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของการเพิ่มแอปพลิเคชันเข้ามาในระบบฟังก์ชันของ Game Space นั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนด้านล่างนะครับ อย่างที่เราเคยคุ้นชินในเวอร์ชันก่อนๆนะครับ ทางด้านมุมซ้ายล่างนะครับ จะเป็นการกำหนดคุณภาพในการเล่นเกมใน Game Space นั่นเองนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับปึ๊บ ในนี้จะมีให้เลือกอยู่ สาม โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือโหมดแข่งขัน โหมดสมดุล แล้วก็โหมดกำลังไฟต่ำนะครับ โหมดการแข่งขันเนี่ยก็คือโหมดที่จะใช้ประสิทธิภาพของเครื่องในการเล่นเกมแบบเต็มที่เลยครับคุณผู้ชม แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะใช้พลังงานแบตเตอรี่เยอะมากเลยครับผม อย่างเช่นตรงนี้ระบบจะคำนวณว่าสามารถใช้เล่นเกมได้ประมาณ หกจุดห้า ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นโหมดกำลังไฟต่ำก็คือโหมดประหยัดนั่นเองนะครับปึ๊บคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันสามารถเล่นได้ถึง แปด ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ประสิทธิภาพในการรันการเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะไม่ดีเท่ากับโหมดแข่งขันนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วผมจะเลือกเป็นโหมดสมดุลนะครับ เป็นโหมดกลางๆนะครับ ปรับตามความเหมาะสมอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของการปิดกั้นการตั้งค่าการแจ้งเตือนที่บริเวณมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูปโทรศัพท์นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมปึ๊บ ในนี้นะครับจะมีให้เลือกอยู่ สี่ โหมดด้วยกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นการปิดกั้นการแจ้งเตือน อันที่สองจะเป็นปฏิเสธสายก็คือไม่สามารถโทรเข้าได้นะครับในขณะที่เราเล่นเกมนะครับ อันที่สามก็จะเป็นการปิดกั้นสายเรียกเข้าแล้วก็ป้ายประกาศด้วยนะครับ ก็คือปิดทั้งสองอย่างเลย สุดท้ายอันที่สี่นะครับอนุญาตสายเรียกเข้าและการแจ้งเตือนนะครับสำหรับผมเนี่ยเวลาเล่นเกมผมอยากให้มีการแจ้งเตือนอยู่ตลอดนะครับ หรือว่าใครโทรมาเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาได้ ผมก็จะเลือกเปิดอันที่สี่ไว้นะครับและนี่ก็คือการตั้งค่าคร่าวๆของ Game Space นั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเรียกใช้งานระหว่างเล่นเกมนะครับ ดูว่าท่าทางเรียกใช้งานมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างด้วยเกม อาร์ โอ วี นะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกม อาร์ โอ วี แล้วนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นในระบบปฏิบัติการ ColorOS เวอร์ชันก่อนใช่ไหมครับ เราจะปัดจากด้านข้างตรงนี้มาใช่ไหมครับคุณผู้ชมเพื่อเรียกใช้งานฟังก์ชันต่างๆของ Game Space นะครับ แต่สำหรับมือถือ OPPO ระบบ ColorOS เจ็ด เนี่ย เราจะเรียกด้วยการปัดเฉียงมาจากมุมด้านบนทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาแล้วนะครับแล้วเรายังสามารถปัดเลื่อนลงมาเพิ่มเติมได้นะครับ ดูฟังก์ชันเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งครับที่สำคัญมากๆที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาก็คือโหมด เอ เอฟ เค หรือว่าโหมดการเล่นอัตโนมัติ ซึ่งเจ้าโหมดนี้นะครับเป็นโหมดที่เรามักจะเปิดไว้เวลาที่เราเล่นเกมแบบปล่อยบอทให้เกมมันเล่นเองนะครับ เก็บเลเวลเองอะไรประมาณนี้ เจ้าโหมดนี้นะครับจะช่วยให้มือถือเราประหยัดพลังงานเวลาที่เราปล่อยบอทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ การเล่นอัตโนมัติตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ เห็นไหมครับว่าหน้าจอเกมของเราเนี่ยมันจะเริ่มมืดแล้วครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับ แต่ความสว่างหน้าจอของเราเนี่ยจะลดลงเยอะเลยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราประหยัดพลังงานเวลาที่เราปล่อยบอทหรือว่าเราปล่อย เอ ไอ ให้เกมมันเล่นอัตโนมัตินั่นเองนะครับ วิธีออกจากโหมดนี้ก็ง่ายๆครับคุณผู้ชมเพียงแค่เราสไลด์หน้าจอไปทิศใดทิศหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะกลับมาในเกมแล้วนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมทวนให้คุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวิธีการเรียกใช้งานโหมด Game Space ขณะเล่นเกมนะครับ คุณผู้ชมสามารถปัดจากมุมขวาบนหรือว่ามุมซ้ายบนก็ได้นะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ ปัดเฉียงลงมาแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ฟังก์ชัน Game Space เนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึง เราจะเจอโหมดเล่นอัตโนมัติ หรือว่าโหมด เอ เอฟ เค ในการปล่อยให้เกมมาเล่นอัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถคลิกเปิดได้เลยปึ๊บและนี่ก็เป็นการตั้งค่า Game Space ทั้งหมดในมือถือ OPPO ระบบปฏิบัติการ ColorOS เจ็ด นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมก็ลองนำไปตั้งค่ากันดูนะครับผม สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาแนะนำคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย